อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Sword of Justice นะครับ วันนี้ตอนแรกๆก็ไม่คิดว่าเป็นปัญหาอะไรนะพอดี ตอนแรกๆเขาว่าของผมเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรตอนสมบัติแดนลับนะ พอดีเห็นมาไล่น้องในกิวให้มาจัดการให้เรียบร้อยกันนะครับ ก็เลยรู้ว่ามันจะมีบางอย่างที่หลายคนน่าจะไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่นะครับ ก็สมบัติแดนลับอย่างอาทิตย์ที่แล้วเราได้ของ 71 เนาะส่วนอาทิตย์เนี้ยตอนแรกผมก็ไม่ได้ไหวตัวอะไรเพราะว่าของผมมันเป็น 73 หมดนะครับ ก็จนมารู้ความจริงบางอย่างนะครับ เราสังเกตพอเราทำ quest ครบ 6 อันหรืออะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแบบเนี้ยดันเนี่ยมันจะมีหมวดเห็นไหมครับ dungeon team แดนลับ สนามรบเลือดเดือดสนามรบเดือด แล้วก็33นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้กิจกรรมยามว่างนะครับ พวกเนี้ยบางคนจะเป็นแค่ 71 หรือ 69 นะครับถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับทำไมมันถึง 73 ถึง 71 อะไรเงี้ย จริงๆอ่ะตอนแรกๆก็หาเหตุผลแล้วแต่จริงๆมันมีเหตุผลให้ดูง่ายๆอยู่นะครับ ก็คือตรงนี้แค่นี้เองนะครับ ก็คือเขาก็จะบอกเลยว่า rank ไหนได้เท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นก็คืออยู่ที่ประมาณ69 เนาะสำหรับคนที่แบบเป็น rank แบบพวกผลึกแก้วขึ้นไปก็จะเป็น 71 นะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะเอาทั้งหมดก็คือต้องผ่านแดนลับ 10 แล้วก็เป็นตำนานทั้งหมดนะครับ ที่เหลือจะทุกอย่างจะเป็น 73 หมดเลยนะครับนะพอดีวันนี้มาเพิ่งมาเห็นช้าไปก็เลยมาทำเตือนช้าไปหน่อยขอโทษแล้วกันนะครับ ไว้หวังว่าอาทิตย์หน้าหลายคนคงจะไม่พลาดนะครับ เพราะว่าเป็นของ 73 แล้วเป็นม่วงเข้มนะที่แบบเป็นกรอบอะไรเงี้ยเพราะว่ามันน่าจะดีมากๆนะครับ ส่วนของที่ดีๆดีๆเลยนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับ ถ้าเอาเป็นพวกของสวมใส่แล้วกันนะครับ ถ้าดีที่สุดผมให้เป็นอาวุธนะครับ อาวุธคือดีที่สุด รองลงมาจริงๆแทบจะถือว่าดีกว่าอาวุธก็มีอีกหนึ่งอย่างเป็นแหวน PVP นะครับแหวน PVP เนี่ยมันจะสุ่มค่อนข้างจะออกน้อยเหมือนกันครั้งที่ผ่านมามีไม่กี่คนเองที่ได้มา มันจะแหวน PVP เนี่ยมันจะเป็นป้องกันพวกสำนักแล้วก็ต้านทานสำนักนะครับมันก็คือต้านทานสำนักของเกมนี้ก็คือตีแรงขึ้นอ่ะมันจะปกติมันจะได้จากการล่าโจรนะครับปกติจะได้จากล่าโจรนะครับ หรือประมูลจากตอนวอลเสร็จจบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีของมาให้ประมูลหรืออะไรเงี้ยครับอันนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือมีโอกาสได้เลยนะครับ ก็คือเป็นอะไรที่ลุ้นมากๆว่าจะได้อะไรนะครับต่ำๆผมว่าก็คงมีประดับมีชุดให้แหละ แต่ว่าถ้าดวงดีๆหน่อยก็ลองลุ้นอาวุธกับพวกแหวนดูอะไรเงี้ย เพราะแหวนเนี่ยตอนนี้มันยังหาไม่ได้นะครับ แค่ 71 ก็ยังหายาโจรตอนนี้ยัง drop แค่ 69 อยู่นะครับ แล้วก็ส่วนอาวุธเนี่ยก็ 73 ก็ถือว่าแจ่มเลย ถ้าได้มาก็คือสุดแล้วนะครับ สุดเลยตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแหวนนี่คือดีมากๆเหมือนกัน เพราะงั้นอยากให้ทำดันเลเวลกันขึ้นไปเยอะๆนะครับ เพื่อความคุ้มค่า วันนี้ก็มาสั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรแค่มาเตือนแบบหลายๆคนที่ยังไม่ค่อยรู้นะครับ เพราะช่วงนี้ก็รู้สึกขอบ่นหนึ่งแล้วกัน เหมือนเดิมแหละ มันยอดมันหายกับคนดูไม่ค่อยเห็นคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็เลยแบบเหลือน้อยไง ก็ถ้าก็เหลือแค่นี้แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยละกันนะครับ หรือถ้าสะดวกไงก็กดแชร์ได้นะไม่มีปัญหาอะไร ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะดูอะไรพวกถ้าเป็นพวก PVP อะไรเงี้ยรีบๆเคลียร์อะไรเรียบร้อย วันที่1นี้จะตัดแล้วนะครับ ตัดซีซั่นแล้วนะครับ พยายามทำอะไรก็ ดันๆกันแล้วกันถ้าเจ้าของรางวัลใน rank ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พยายามดันให้เรียบร้อยเนาะแล้วเดี๋ยวซีซั่นหน้าเนี่ยมันจะมา patch .1 1.13 เนาะมาดูกันว่าจะมีอะไรใหม่ไหมต้องเตรียมตัวอะไรยังไง เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ส่วนใครที่รออาชีพใหม่ก็น่าจะเป็น 1.2 นะครับ ก็น่าจะประมาณกุมภาเมษาประมาณกุมภามีนา ประมาณนั้นประมาณมีกุมภามีนาเนี่ยรุ่นๆเอาแล้วกันนะ คิดว่าอาจจะได้อย่างนั้นถ้าเขายังความเร็วประมาณนี้อยู่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้สักประมาณมีนาละมั้ง แต่ว่า พวกแท้งหญิงกับหมอชายก็น่าจะอาจจะมาก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจรอดูแล้วกันนะครับ ก็หวังว่า ใกล้ปีใหม่ละ ยังไงก็อวยพรปีใหม่ละกันขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับก็มีสิ่งดีๆกาชาดีๆรวยๆมีเงินมาเปิดกาชากันแล้วกันนะโอเควันนี้ก็เท่านี้แหละครับสั้นๆนะ นานต้องคุยอย่างนี้คุยอะไร โอเคไว้เจอกันครับสวัสดีครับ